กิจกรรมหลักของวงเราคือกินข้าว ทีมงานพยายามส่งซิกแต่นี่ก็ไม่เข้าใจ
แล้วซ้อมอ่ะ ซ้อมเป็นกิจกรรมรอง
ไม่คือกองทัพใช่ถูกแล้วค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่แล้ว
เหตุผลดี
อะไรคะเนี่ย Mental เนี่ยอะไรคะ
ดีไม่ร้าย
ใช่นะคะก็สามารถมาเรียน กีตาร์เรียน รำเรียนเต้น
ใช่ค่ะก็มีหลายอย่างนะคะโยคะมีลีลาศนะคะถ้าสนใจ
คือ
ยูยิสุก็มีนะคะ
คืออะไร
ถ้าสนใจก็
คืออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเขาบอกมาว่ามี นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายูยิสุคืออะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครรู้ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็มีเทควันโดด้วยนะคะแบบเตะต่อยมีหมดเลยนะคะ
ใครชอบใช้กำลังต้องมา
ก็เหมือนว่าพี่ๆเขาจะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมหรือยังคะ Mental ส่งเสียงหน่อยค่ะ
พร้อมยังคะ
โอเคตัดจบค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังจากวงเมนทัลโรงเรียนบางกะปิค่ะ
เมนทอลกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแปลกใจละสิเอาคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ ต้องขอบอกเร็วนะ คุณพึ่งเราไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น 4 Wheel นะคะที่เป็นมือกีตาร์ของวง Mental ค่ะงั้นขอแนะนำนะคะคนแรก 4 Wheel แนะนำไปแล้วนะคะ 4 Wheel ค่ะมือกีตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ
มือกลองโตโต้ค่ะ นักร้องนำเพลงค่ะสวัสดีค่ะ ลืมสวัสดีค่ะพวกเราวง Mental จากโรงเรียนบางกะปินะคะ อีกแล้วนะคะวันนี้ไม่ต้องใช้แฟลชแดงเลย เพราะหน้าแดงเพราะเขินนั่นเอง <laughs> อย่างที่ไตเติ้ลกับน้องโฟกัสพูดไปว่าจริงๆสมาชิกของพวกเราวง Mental เนี่ยมีทั้งหมด5คนนะคะแต่ว่าวันนี้2คนมีภารกิจที่ต้องทำนะคะอีทมือเบสของเรามีภารกิจต้องทำค่ะแล้วก็ส่วนพี่แบมมือคีย์บอร์ด ติดสอบเข้ามหาลัยนะคะเราจะแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ แสดงความยินดีผ่านกด love มาก็ได้ค่ะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ทั้งหมดนะคะ5วง ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ยังอยู่กับพวกเราตอนนี้ ประมาณ8ล้านคนนะคะ มาค่ะก็เพลงต่อไปที่พวกเราวง Mental จะเล่นเนี่ยคือซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้ วันที่3มีนาคมนะคะ เป็นซิงเกิลที่2ของเรานั่นเอง สามารถรับชมรับฟัง MV ได้ทาง YouTube Mental Lifestyle ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะก็มีเพจวง Facebook ด้วยนะคะมี เพจ Mental ค่ะ งั้นเราไปฟังกับเพลงซิงเกิลล่าสุดของเรากันเลยค่ะเพลงพอค่ะ เธอช่วยบอกให้ฉันเข้าใจ ว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้เราต้องแยกจากกัน ฉันต้องนั่งปลอบโยนตัวเองอยู่ทุกวัน มีเสียงเพลงที่คอยเตือนฉัน หากจะย้อนเวลากลับไป อยากจะขอกลับไปเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะได้พบกัน หากมันทำได้จริง แต่สุดท้ายต้องยอมตัดใจพอแล้ว บอกกับตัวเองยิ่งหวังยิ่งทำให้เราต้องเจ็บช้ำ พอแล้วใจเจ็บมันช้ำลึกลงไป อยากถามใจดูสักหน่อย พอ ลง มันทรมานแค่ไหน ปวดร้าวใจเท่าไหร่ บอกตัวเองยังไงต้องไว้ความรักที่ลวงหลอก ช้ำและเฝ้ารอ รอทำร้ายใจ ต่อจาก เคย จะขอให้เป็นของชั่วคราว ฉันต้องยอมปล่อยเธอเดินไปคนเดียว หากจะย้อนเวลากลับไป อยากจะขอกลับไปเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะได้พบกัน หากมันทำได้จริง แต่สุดท้ายต้องยอมตัดใจพอแล้ว บอกกับตัวเองยิ่งหวังยิ่งทำให้เราต้องเจ็บช้ำ พอแล้วใจเจ็บมันช้ำลึกลงไป อยากถา ลองดูสักหน่อย ฉันมองที่ตรงใจ พอมาได้ไหม ปวดร้าวรักเขา บอกตัวเองยังไงก็ทนไว้ความรักที่ลวงหลอกปล่อยฉัน ให้เฝ้ารอ รอจนได้เข้าใจ ต่อจาก เธออยู่แล้ว ขอเป็นเพียงตัวแทน ฉันที่ยอมปล่อยต่อจาก เธออยู่แล้ว ขอเป็นเพียงตัวแทน ฉันนั้นยอมปล่อยเธอเดินไปไกล สิ่งที่สูญเสียไปไม่อาจจะย้อนคืนมามันคือกฎของเวลา ต้องเดินต่อไป ไม่อยากจะแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน จะเจ็บปวดแค่ไหน ต้องยอมรับให้ไหว เมื่อไม่มี เธอ ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วกับเพลงพอนะคะ ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ